นี้นะคะเราลองมาบริหารกล้ามเนื้อนะคะ ทุกเช้าหลังตื่นนอน ด้วยท่าเหล่านี้คุณจะรู้สึกว่าสบายตัวนะคะ ในวันนั้นๆนะคะ พร้อมแล้วค่ะ ยืนนะคะ ให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายสบายตัวเลยนะคะ ไม่ต้องเกร็งเลย ใช้นิ้วโป้งเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ หมุน นิ้วโป้งแขนขวานะคะ แขนซ้ายสลับกันแบบนี้ ลำตัวเราก็หมุนไปด้วยเลย ลำคอก็ปล่อยสบายๆนะคะท่านี้ชอบมากอาจารย์พี่รุ้งใช้นะคะ แนะนำ ทุกคนเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย ใช้นิ้วโป้งนำนะคะ สัก10รอบนะคะ แล้วเราค่อยสลับเป็นนิ้วก้อยนำนะคะ10รอบเช่นกัน ลองทำดูนะคะ กล้ามเนื้อมีการยืดตัวนะคะ หลังส่วนล่าง สะโพก หัวเข่า ข้อเท้านะคะ สไปนอลหรือว่าหลัง ทั้งหมดเลยนะคะสะบักที่สำคัญระบบต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใต้รักแร้ทั้งหมด มีการเคลื่อนไหว นะคะ ต่อมน้ำเหลืองทำงานได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ท่าที่2นะคะพี่รุ้งชอบเหมือนกันก็คือไม่ต้องเกร็งเลยนะคะ ให้เหมือนสะบัดข้อมือเข้าหาตัวนะคะเหมือนเป็นพัดเลยค่ะ สัก5ครั้งนะคะ แล้วค่อยสลับออกนะคะ หันฝ่ามือออกไปข้างหน้าสัก5ครั้ง แล้วก็หันเข้าหากันนะคะ5ครั้ง แล้วก็ค่อยเป็นด้านข้างนะคะแบบนี้5ครั้งลองทำดูนะคะแล้วก็สลับกลับไปวนเหมือนเดิม นะคะ เราจะรู้สึกว่าสบายมากเลยนะคะ อาการตึงหลัง หรือว่าตึงต้นขานะคะก็จะรู้สึกผ่อนคลายได้มากยิ่งยิ่งขึ้น ลองดูนะคะมีวินัยค่ะพี่รุ้งเป็นกำลังใจให้ อีก2ท่านะคะ ท่านี้จะได้หัวไหล่นะคะเป็นท่า Basic Simple ที่เราเคยเห็นได้ทั่วๆไปซึ่งเราเอามาใช้ได้เลยนะคะ สลับข้างค่ะ ศอกขัดกับแขนนั่นเองนะคะ ค้างไว้สัก30วินาที เช่นกันค่ะ ขึ้นไปเหนือศีรษะแล้วก็เอามือฝ่ามือซ้ายนะคะกดศอกขวาลงแล้วก็เอามือขวาเนี่ยแตะไปที่กลางหลังนะคะ มีวินัยค่ะพี่รุ้งเป็นกำลังใจให้การยืดกล้ามเนื้อมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าละเลยเด็ดขาดนะคะสัก5นาทีทุกเช้าก็ยังดีมีวินัยค่ะพี่รุ้งเป็นกำลังใจให้